อันนี้หมักเกบหมักองุ่นน้อยอยู่หลังบ้าน <Okay. S 1> อันนี้หักแต่โบแมนเขาเป็นคนปลูกอันคนคนหมู่ขังเฮือนเขาเจ้าปลูกแต่ตัวใดทีวะมันมาเฮือนเฮาเฮาก็กินได้อันนี้กับประมาณหมักเล็บแมวหมักเล็บแมวเด็กน้อยอยู่นี่แต่มัน บแมนหมักอง,งุ่นตัวที่เขาค้ายน้ำตลาดเลมันเป็นตัวที่เขาเห็ดเหล่ามันบวใหญ่เห็นบ่มันบบใหญ่เขาถาังออกทางฝากเบื้องเฮาพเพราะว่าเฮาไ่อยากให้มันถูกแมนเบิร์นี่อามันเป็นปลาแทนบะอันนี้มันก็มีะน,นะเริ่มมีนกมีหนูมากินแต่ก่อนมันงามกว่นนะีเบริรงสิป,ปิดให้เบริรง แต่นะแต่เน้อึ๊ดเดอประมาณไงสนาท่ลาเอาไ้แทนเอาใส่แทนคุณแทกใส่แทนดูแทกใส่หน่อยแทนนี่นี่จับนี่จับตัวนี้จับปลายมันเอาพี่เป็นมหาเมย์ไปนี่มันไนน้อยมันเนน้อยมันวยยายเออแต่มันเป็นผัวมัน สมหวานทาร่า,ากินโซ่บุ๋งดูลูกแทงกินอ่าอือขายอืออือขายขั้นตอนตัวมันเป็นดิฟข้าเจ้ากับกินสมเขาเคยถ่ายให้เบิ่งในคลิปนี่ก็ตรงสวยงามอ่อนซอนเนาะ หมักใหม่ตามระดูอันนี้มันเกิดสวงยำยำยำฮ้อนเรเบบ์น,นี้มันค่อยหนาวแล้วมันก็สิเลอ่มสุกเอ้ยมันยาวไปสุดเลยไปทางเฮือนเขาแห่งหลายเล่ากับบกเก็บคือกันเจ้าของเฮือนเขาเขาก็บกเก็บคือกันหงามันหงา,งาเดียวตื้อรึดื้อรึด,ด,ด ี่แห้งหลายทางลูกข่อยบอ่มาค่นางลูกข่อยมามันก็นอยากเขียนในจังหน่อยเนาะก่อนวงไงไอ้ตัวเออเออไปตรงมะหอเออไใหเลยไยใบมี่ไ เอออืออ้าวเออยังไงแทนคุณจักรนกันบิหักกินลายบอดีดิมันมันนั้นแม่บยอยากให้ลูกกินลายกินลายแล้วมันคันปากอาจารย์ทีอาจารย์จีแท็กใส่กันโอเคเบิ้งอีเมสิเอาให้อีกให้แทนแทกใส่กันนี่จับหน่อยเดียว อือเย้เนอืมอนีมนลังบ้านกระสิหกแน่เขาปลูกทุกอย่างไม่ไงปลูกบอแมนคอยปลูกอันนี้สวนดอกไม้อันนี้นี่นี่คะแนนแบบว่าเศษใบไม้อีก่ังปวกเข้ากะเอาเอามาเห็ดอัน อันพุ้ยเอามาใส่พวขวดแล้วตอกคอกไว้บรรเลวเราก็ยามมานะ่ำมันนะเราก็เอาขีมา้มามาผสมเอาขีไก่มาผสมแล้วก็ใบไม้แหง้งือว่าเฮาตัดตามในเฮาก็มาสอมให้มันน,น้อยๆแล้วก็เอาลงหลังจากมันเปื่อยปีหนาหรือว่ากามันเปื่อยแล้วเฮาก็เอามาเป็นขีดินปลูกต่อไปพักถูกอย่างในสวนของเฮานี่แม่นออแกนิค ลอยเปอร์เซนุกทิ้งทุกอย่างมันมีเคมีโกแล้วก็เก็บเอาแนวอย่างเก็บเอาแนวเองเนาะลูกเนาะน้องอยู่ไซลกอันนี้หมักแตงแคนตาลูกไม่ใหญ่ในเราห่อไว้อันนี้หนนมักแตงหมักแตงจริงอันเมกหมักแตงจริงบ้านเฮาโอเคกท็ทิมเลยลูกอันนี้นเห้เฮาก็มาใสอันนี้ก็ได้นี่ยนนเดี๋ยวเอามาทิมมาใส่เป็นคอมโพส บ่ต้องกินหลายเด้อลูกเด้อมันสีเจ็บปากอือหือดอกตาเวนหลังบ้านอันนี้พักการดแล้วก็เขาก็จะไปพาอีกเบิ่งตัวหนึ่งเขาเห็ดอําเขาเอิ้นน่าม,มักพวกกัวข่อยเลากับเบิ่งใน YouTube เขาแหละสิเอาหมากไมมที่ว่าเขากินเหลือเออหมากแตงอันี้หมากแตงยาวเขาก็กินได้ทุกม้อมันชียาวกวานี้บัดมันใหญ่มากยาวใหญ่ยาว อันี้ผักอาผักโขมม่วงผักบัวอันนี้ไม่ใหญ่เราปาแล้วเราก็เสียว้เอาหัวมันหัวมันก็เริ่มใหญ่แล้วเนี่ยตืด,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 ดเอาหัวผักบัวมะเขืออันนี้ก็ปลูกไว้เบิงบางอันก็ปลูกไว้งามเราได้เอาเนาะคืออยากคืดหอดบ้านเท่าล,ล้วกอเราปลูกอันใดกะเราก็ปลูกกันนั้น อันนี้มะเขือใหญ่อันนี้มันใหญ่แล้วมัดไว้จังสี่คือเราเอาไว้เอาแนวเอาไว้เอาแนวไว้ปีหนาแล้วก็ปลูกแต่มะเขืออันนี้มันแซบเลยพี่น้องเลยมันอ่อนหน่วยใหญ่แต่มันอ่อนเอาไปป่นเอาไปปิ้งป่น,ปนแซบอันนั้นมะเขือลลยบ้านเฮ้งปกติอันนี้ก็บมะเพดเอาปลูกรายเนี่ยจักหน่อยเฮาก็คคอยเก็บแต่ละมือเก็บแต่ละมือแล้วก็ เอาไปใส่ฟรีเซอร์นะส่องแข็งไว้เขาเอาไว้กินยามหนาวเพราะว่าอยู Moment, ่นี่โมเมนต์มันจะมีหมักเพชรตลอดเพราะเป็นฤดูหนาวเขาอยู่หลัดอยู่ทาเนี่ยมันกะอา่าแงยำห่อนกับประมาณสามสี่เดือนประมาณนี่แหละบ่สามเดือนประมาณเนี่ยนะแล้วก็เขาก็จะต้องเก็บไว้แล้วก็ใส่ส่องแข็งไว้อาา่าฮะใส่ ใส่ซองแข็งไว้เพื่อให้เอาไว้กินโดนบัดเทาตะกี้คอยก็คือว่าแปลกใจอยู่ว่ามันสิเซ่บได้จังไรเบล้วไปมันก็โอเคมันกะเสียบวั่าตู้เย็นอยู่นี่มันก็คนขางที่จะทน้องอาหารอันนี้เครือมมกเล่นมกเล่นน้อยมักเล่นใหญ่เฮาเก็บไปส่วนหนึ่งแล้วอันนี้มันมันคอยเก็บไปแต่ละมือเอาเก็บขึ้นไปไว้แบบอันเทาปลาไว้มันกะหนาวปรเก็บไว้ อันนี้ดงผักบัวละพาผักบัวละพามะเขือนี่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 มันนี่แนวหมักใบกะเพราอันผักหอมป้อมมีใบกะเพราวม่วงหักแต่กินอยู่นี่ผักกะเพรามันมันจะกินบ่แห้งคืออยู่บ้านเฮาอันนั้นอนะ่ะผักอีตู้น,นี่ผักอีตู้ตัดไปนำแล้ว อีทูหลายอย่างหลายอย่างในสวนของเราอย่างเราปลูกยางละน้อยจะน้อยอันนี้พักแป้งเขาลกออกน้ำผมมันแตกมันสิแตกทุกปีเด้ผักอันนี้อันนี้พักเขาทองมันเป็นหน่อยเข็ดนี่มันบุคอยเป็นปนันไดอันนี้น้อยนึงอันนี้ฮะอันนี้ลิงทา่าลาในโลูก กินหมากอุงนด้ยอันนี้หมากสกวอตแต่อยู่บ้านเฮามันยังบททานได้มีเขาเอื่อหมนหมากบวบฝรั่งมันแซ่เอาก็ไปลวกินไปแกงไปยังบางคนเขาก็กินดิบอยู่อเมริกบางคนคนอเมริกาเขาก็ปอกกินดิบนี่แหละมันสดอันนี้หมากทวตําเก็บไปนำแน่แล้วสวนหลังบ้านอันนี้สวรรค์ของครอบครัวเฮา สมเฮาสมหมักมานางพาลูกมาน่งหลินล้างบ้านมาเห็ดกิจกรรมครอบครัวกับบ่มีหยังกินเอานั่นเอานี่มากินลังบ้านบยน้อยแล้วก็บโบน้อยเกินไปแล้วก็บโบใหญ่เกินไปแล้วก็ปลูกหญ่าเองผัวคนแล้วเป็นคนปลูกหายมีอะไรอยากได้เราก็เห็ดหายสิงซ่าผัวก็เห็ดหาย,าก,หหายกับลูก เอาพยายามเหตุดทุกสิ่งทุกอย่างผัวค่อยเราสิพยายามเหตุดสิ่งทุกอย่างแบบให้ลูกเล่าโดยโตัวเราเองเพราะว่าอยากให้มีความทรงจําดีๆกับลูกบัดบดใหญ่ขึ้นมาโอเผื่อบางทีเขากลับมาเบิง้งคลิปวิดีโอนี่แล้วก็จังสีหูว่ะพอกับแม่หักเขาส้ำได้เนาะลูกเนาะไอแทนหักพอหักแม่บ่ลหรอกหักหากลายบ่ลหรอ ทา่าราได้ลยนันดีทา่าราสิไปขี่สิงซาเลยอันนี้เดินหยากระเคี้ยวสอุ่มสุ่มงามอันนี้สางวันเดียวปีหนาเขาสิมมงหลังคาใหม่ัวสิมมงหลังคาใหม่อันนี้ก็คือวิวโดยหอบของหลังบ้านของครอบครัว ของครอบครัวสีผูไทยกับประมาณนี้น,น้อยๆบลายแต่เฮาก็อยากหายเบิงลูกสาวก็ขคือลืมหายเบิงอันนี้พักอันพักเสริมมีเบิดพักเสริมลาพักเสริมพักหลังพักพักบุ้ง อยู่กระถางปักหอมเปปักเสริมลาวปูนอยู่พนกินมันหลายกว่านี้เอาเอาออกนำผมมากินบบเบิร์ดเยดายมันอีต้นมันเต้ต้เตเต้ต้เต้เตมะเขืออือมะเขือน้อยมะเขือเปาะแปะแปะปะ มะเขือโน่ดกๆหักคอยบ่มหากกินมะเขือเอา้าลืมให้เบิ่งหมากเต็มเนาะบาดนี้มันใหญ่ก็สิประมาณนี้อันนี้ยังใหญ่บ่สุดเด้น,นี่มันยังใหญ่ได้อีกใหญ่ไปเลยเลยดังใหญ่ดังยาวหักมันกรอบๆเวลาไปแสบดินแสบดีเด้เห็นหนามแต่ซองไอ้น้องเอาอีกแล้ว ไปโหดสวนเขาก็สิสองคนนี่เขาสิมหมากหลายออกเอาด o o r แปลภาษาเด็กหน่อยอยู่ในอยู่แต่ในเฮือนเขาก็เหมยเนาะจัาหน่อยเขาก็มีแต่เวลาความสุขประมาณนี้แหละจ้าหน่อยอ๋อลูกเกหมักเพ็ดนะจ้าหน่อยยามหนาวนี่เขาก็ได้อยู่แต่ในเฮือนก็ออกไปเสียบได้เพราะมันหนาว ก็เลยต้องตักตวงเวลาของความสุกและคุ้นอยู่นี่ค่ะเป็นส่วงเวลาทองที่สุดก็คือยามหอดยามแดดออกสว่วนหลายคนสิบยอยู่บ้านอยู่เพื่อนเขาสิไปลินปลาไปยางปลาไปแคมปิ้งไปอย่งเห็ดกิจกรรมเอ์โอร์ว่าสันเถาะดีใจเดโพแดดผู้เสดผู้สาวกับแต่งโตว่าสันเซ็กซี่เซ็กซี่ โดนๆได้โซ so. มันหนาวจะสิโซได้่บบดิตับจะแข็งตายบายบายคลิปนี้ทันนี้เฮากัะสิมาจบคลิปนี้แต่ทนี้นำเสนอวิธีซีวิตของขอครอบครัวคนลาวที่อยู่ในอเมริกาว่าเฮา,าแบบใด ปลูกพักปลูกหญ้าถึงว่าเฮาสียังอยู่ไกลแต่อยู่ไกลยอยู่ต่างแดนแต่เฮาก็ยังใส่ชีวิตแล้วกัแบบลาวเฮาแต่พ่ดแต่แม่เฮาผึ่นพาเห็ดมาก็คือยำหอดยำยางเฮาก็ยังปลูกพักปลูกหญ้าขึ้นหอดบ้านปลูกดอกดาวเฮื่องเอาไว้แนมโอขึ้นหอดบ้านจาังสันจังซีพอได้แล้วก็ปลูกพักปลูกหญ้าเห็ดสวนครัวแบบเมืองลาวอนะไรเนาะ พอไปซื้อน่ะพักลาวมันแพงหลายเด้อยู่นี่อันนี้เขานี่เขาก็ได้ประหยัดขึ้นอีกประหยัดขึ้นอีกแถมเขายังได้กินพักปลอดสารผิดร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเขาหูเดียวเขาใส่ยังเบื้องสิพาไปเบื้องโตเห็ดอันคอมโพสอ่าฮะอันนี้ถังที่เอาถิมยังประธานได้เอาลงเนี่ยเขาจะเอาถังนี่ไว้ขังเือนเวลามันมีหมากใหม่มียังอันเด๊ มีหมากมเปลือกอันนี้หลังจากนั้นเขาเอา้อานามมันนี่เอาไปผสมใส่นามแล้วก็ไปโฮดมันมันสิเกิดหมากเกิดดอกได้ดีขนาดกินกับโบเมนอันนี้ต้องผสมน้ำตาลผัวข่อยแล้วกับผสมน้ำตาลแดงสูตรของเราอันนี้นามนี่นามจากหมักไม้ฮะนะหนาจากหมักไม้ดองเองโอเคสำหรับ คลิปนี้อันนี้กันระเบียงแล้วเฮ้ากะจบคลิปไปกับลิงหน่อยสองตนี่โปรดกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวอันซีผู้ไทยของเฮ้าฝากบายบายลิงหน่อยสองตัวนี่ในป่าไปเอาอ,อย่าลืมอย่าลืมกดกระโลง ตึงป,ง,ปงปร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 งเผื่อเขามีคลิปต่างๆอะไรก็จังสิได้โบกพาดคลิปต่อไปของพวกเขาแต่ก็เดินๆดอกสิลงเถอบผมมีแนวลงเอาไว้เถื่อหนาสิพ้าไปหลินสิพาเป็นหลินสิพาเป็นหลอะสาวผู้ซีผู้ไทยสิพาเป็นหลอะอเมริกาหายเบิ่งมันมีอย่างนี <yap es> okay. ้โอเคบายบาย